ขินมีคน <laughs> มะขินมีคนเขาคิดถึงเนี่ย อ้าวนอนเลยจะกินหรือจะนอน เอาไงดี จ้ะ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  ป่ะท้ายรถ มะขินไปท้ายรถ ไปเร็ว มา จะกินหรือจะนอน หืม มะขินไม่ชอบกินอาหารกระป๋องที่มีน้ำซอส ชอบกินตับแผ่น นะโอ้โหเอาไปหมดเลย มะขินเอาตับไส้กรอกตับไหม หืม เอาไส้กรอกตับไหม โอ้หมดละ แป๊บเดียวเอง เอาแหละชอบแหละใช่ไหมล่ะ อ่ะ กว่าจะปอกเสร็จ ตับบด ขอมือก่อนได้ไหม ขอมือก่อนดีกว่า ขอมือ no ขอมือก่อน เอามือมาก่อน มือก่อน <laughs> ขอมือก่อน เอาโอเค น่ารัก โอเค โอเค <laughs> มองหน้าด้วยสิอ่ะโอเค อีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่งอีกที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  ตับชิ้นใหญ่ขอหลายที่หน่อย ว้าวโอเคได้เลย ชาวาบเอาไปเลยครับ กินให้หมดนะครับ นะคะมะขินเป็นตัวเมียนะคะ เอา ทำไมล่ะ ตับบดของโปรดเลยนะ หรือว่าไม่ชอบกิน แบบไม่มีจาน มะขิน เออ ไปไหนอ่ะ ทำไมวันนี้กินไก่อ่ะ เอาไปให้ลูกเหรอ มะขิน เอาไปให้ลูกเหรอ หรือว่าเอาไปทิ้ง อืมเราจะรู้ได้ยังไง ว่ามะขินเอาไปไหน หายลับไปแล้ว